เมื่อเราได้รับความคิดเห็นที่ไม่ดีจากใครที่เราไม่ได้รู้จักกันเลย เป็นเรื่องปกติที่ใจจะสั่น ท้อ หรืออยากโต้กลับ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการเงียบ ใจเย็น ขอบคุณ และปล่อยวาง อย่าเอาพลังงานของเราไปแลกกับความวุ่นวายของคนอื่น การแผ่เมตตาและตั้งสติ คือการปกป้องใจของตัวเอง การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพิจิก ภาพรวมของการงานและการเงินในสัปดาห์นี้คือ เริ่มจากรอยยิ้ม ใช้เหตุผลนำทาง และยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ เป็นสัปดาห์ที่มีทั้งความผ่อนคลายจากคนรอบข้าง การตัดสินใจที่ต้องชัด และการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิด แต่ทั้งหมดพาไปสู่การจัดระเบียบชีวิตใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม ไพ่ใบแรก 3 ถ้วย เปิดต้นสัปดาห์ด้วยพลังของความร่วมมือ ความเป็นทีม และบรรยากาศที่ผ่อนคลาย งานในช่วงนี้เหมาะกับการทำงานร่วมกับผู้อื่น การประชุมที่ได้ข้อสรุป หรือการได้รับกำลังใจจากเพื่อนร่วมงาน ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องสู้คนเดียว ด้านการเงินอาจมีรายรับเล็กๆ จากงานกลุ่ม งานเสริม หรือการใช้เงินเพื่อสร้างความสุขอย่างพอดี ไพ่ใบที่ 2 ราชาดาบ คือพลังของเหตุผล ความชัดเจน และการตัดสินใจด้วยสติ กลางสัปดาห์คุณจะต้องพูดให้ชัด ตัดให้ขาด หรือวางกติกาให้ตรงไปตรงมา ไพ่ใบนี้บอกว่าความชัดเจนจะช่วยลดปัญหาระยะยาว ด้านการเงินเป็นช่วงที่ต้องจัดการด้วยตัวเลขและความจริง ไม่ตามอารมณ์ แล้วคุณจะคุมสถานการณ์ได้ และไพ่ใบสุดท้าย The Tower คือพลังของการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ปลายสัปดาห์อาจมีเหตุให้แผงเดิมต้องพัง หรือมีข่าวที่ต้องปรับตัวทันที ไพ่ใบนี้อาจดูแรง แต่แท้จริงมาเพื่อรื้อสิ่งที่ไม่มั่นคงพอ ด้านการเงิน ระวังค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือการเปลี่ยนแผนกระทันหัน ตั้งสติแล้วทุกอย่างจะจัดการได้ โดยรวมแล้ว สัปดาห์นี้ของราศีพิจิกคือพลังแบบ มีคนหนุน ใช้สติคุมเกม และยอมรับการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างสิ่งใหม่ สามถ้วยเติมกำลังใจ ราชาดาบให้ความชัดเจน และ The Tower หรือเพื่อสร้างใหม่ เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการให้อภัยตัวเองในวันที่กลัวความเปลี่ยนแปลง แล้วเลือกยืนอย่างมั่นคงด้วยเหตุผลและสติ งานและการเงินอาจไม่ราบเรียบ แต่จะพาไปสู่โครงสร้างที่แข็งแรงกว่าเดิมแน่นอน ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือบอกผมหน่อยว่า คุณอยากทราบคำทำนายเรื่องอะไรเพิ่มเติม อยากให้ปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว และนายจันเจ้าไว้เป็นกำลังใจให้กัน แล้วมารับพลังงานดีๆ ไปด้วยกันในคลิปหน้า นายจันเจ้า สวัสดีครับ